สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของ เป็นอะแดปเตอร์แปลงไมค์นะครับ <coughs> อะแดปเตอร์แปลงไมค์ของกล้อง GoPro ตรงรุ่นนะครับ เป็น รูเป็น 3.5 คือต้องเท้าความก่อนว่ากล้อง GoPro เนี่ย มันไม่มีเนี่ยครับ เป็นของผมใช้ GoPro Hero 6 6 Black นะครับ มันไม่มี ตัวมันเนี่ย จะมี USB Type C นะครับ แล้วก็ช่อง HDMI มันจะไม่มีไอเนี่ยครับ มันไม่มีช่อง เสียบ 3.5 ไมค์ 3.5 นะครับ แต่นี่เราก็ใช้ เวลาผมไปถ่ายงานเนี่ย ผมก็จะใช้ไมค์รอบๆตัวมัน เนี่ยครับ จะมีไมค์รอบๆตัวมัน มี 1 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้นะครับ ที่เนี่ย เสียงไม่ค่อยดี นะ แต่ก็ดีกว่าไม่มี แต่วันนี้เราได้ อะแดปเตอร์แปลงไมค์มา คือตัวนี้นะครับ เนี่ยผมแกะออกมาดูมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ราคาตั้ง 2,000 กว่าบาท รอบางร้านก็ได้มาราคา 1,900 บางร้านก็ 1,890 ที่ผมได้มาบางร้านผมได้มา 1,790 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ย มันดียังไงมันสะดวกตรงที่ว่า เราไม่สามารถจะใช้ ไอตัวแปลงรูจาก Type C เป็น 3.5 เนี่ยครับ ของยี่ห้ออื่นไม่สามารถใช้กับกล้อง GoPro ได้ นะครับ ต้องใช้ของมันตรงรุ่น ซึ่งมันแพงมาก นะ เนี่ย แต่ผมก็จำเป็นผมต้องใช้ ผมทำให้ดูว่า ปกติในตัว กล้อง GoPro นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบกันดูนะ ปั๊บ ไปที่ แป๊บหนึ่ง Video HD Audio Input เข้ามาที่ Audio Input นะครับ เห็นไหมครับ ผมทำให้ดูนะ เสียงปกติตรงที่ Audio Input มันจะขึ้นคำว่า N ทับ A นะครับนี่เห็นไหม N ทับ A นะ ทีเนี้ย N ทับ A พอเราเสียบเข้าไป เดี๋ยว ปั๊บ ขึ้นว่าไง เดี๋ยว เสียบผิดรูเปล่าวะ เห็นไหม เดี๋ยวผมประกอบมาก่อน ผมทำติดลูกแกติดไว้แล้ว แล้วก็ ติดไว้บนนี้ เวลาผมประกอบร่างกับ ไม้เนี่ยครับไม้ สั่นๆของผมนะครับ แล้วก็ ผมก็ติดไว้ข้างบน แล้วก็พอเสียบ ปั๊บ เห็นไหมมันก็จะขึ้นคำว่า Standard Mic เห็นไหมครับเป็นอันใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ Standard Mic นะ เพื่อที่จะ เอา ไมค์ 3.5 แบบนี้นะครับ ไมค์โง่ๆ 3.5 เนี่ย มาเสียบช่องนี้ เห็นไหมมีรูอยู่นะ เสียบเข้าไป ปั๊บ นี่ มันก็จะได้ชุดนี้ขึ้นมา1ชุดเห็นไหมมีไมค์ 3.5 มีรูเสียบ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเพื่อจะเอามา ประกอบร่างกับตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็จะมามัด หลายอย่างเราต้องดัดแปลงนะเพราะว่าบางทีมันไม่ค่อย แข็งแรงบ้างบางทีมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงบ้างมันติดยากบางทีเราต้องมา adapt แอป กันเอาเองนะเห็นไหมผมก็หาสายรัดสายอะไรมาสายรัดตีนตุ๊กแกมารัดให้มัน ให้อีเนี่ยมันไม่กระเด้งออกมานะ แล้วก็ มาประกอบร่าง จากนั้นเราก็มาประกอบหน้า กับ ไม้กันสั่นของเรานะครับ นี่แหละ ใส่ไม้กันสั่นนิดนึง นี่แหละ แล้วก็ ขันให้แน่นนะครับ ไม่กล้าเกินไป ปั๊บ นี่แหละครับ แล้วก็ ไม้ 3.5 ใส่เข้าไปนะครับ ปั๊บ 3.5 เข้าไป ไม้โง่ๆเนี่ยนะครับดีกว่าไม่มี มีไม้ดีกว่าไม่มีนะครับเห็นไหมใส่ไม้ 3.5 เข้าไปแล้วก็ มีไอ้ นี่ขนเฟอร์ผมขนปุยๆเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ชุดถ่าย Vlog ของเรานะครับนี่เห็นไหม ของมันต้องมีนะครับเนี่ยเห็นไหม กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแพงนะ เห็นไหมครับ ต่อไปคุณภาพ เสียงไมค์ของเราก็จะดีขึ้น ผมคิดว่านะ ก็ดีขึ้นนิดนึง อนาคตเราก็จะเปลี่ยนในไมค์ตัวนี้อีก อาจจะเป็น โบย่าหรือว่าเป็น ไมค์ Rode ก็ได้นะหมายถึงว่า Rode ใช่ไหมโบย่าหรือว่า Rode ก็ได้มาเสียบ แต่ตอนนี้ยัง ใช้ชุดนี้ไปก่อน นะครับเป็นชุด Vlog น่าจะใช้ได้อีกนาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ